สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube โจพารวยค่ะ คลิปนี้เป็นแนวทางเพื่อนบ้านลาวนะคะ ของเซียนปกรณ์งวดที่แล้วเนาะ เลขธูปแตกถึงสามตัวเลยของเซียนปกรณ์ไหม ถือว่าสุดยอดมากเลยค่ะที่ แนวทางเพื่อนบ้าน เลขลาวเข้าสามตัวแตกเลยเนาะค่ะ เลขธูปนี่สำคัญมากๆ เลยเนาะ เลขออก 440369 เนาะค่ะ เลขออก 440369 สองตัวคือ 03 สามตัวคือ 369 เนาะ เซียนให้มา 0 เข้าที่ 0 เนาะจ้ะ เข้า 0 เนาะ จับที่ 02 เนาะ เลขธูปนะ 9 เข้าเนาะ มาด้วยกันหมดเลยเลขธูปอะ 369 เนาะค่ะ สุดยอดมากเลยเนาะ แตกสามตัว สามมา เข้าหมด เลขธูปเซียนจะจุดให้คือวันพระนะคะ เมื่อวานขึ้นวันพระ วันพระขึ้น 8 ค่ำเนาะ เลขธูปนี่เข้าดีดีนะ จุดงวดแรกนี่ก็เข้าเนาะ เลขเซียน เลขธูป ส่วนใหญ่เป็นสามตัวมาตัว เข้าสามตัวเลขธูป สามตัวมาตัว งวดวันที่ 19 ธันวา ธูป 990 นะคะ 990 เลขธูปมาออก 69 ของงวดนี้เนาะ เนี่ย ได้ 990 มาออก 69 งวดนี้ เนี่ย แอดเขียนให้ 695 เนี่ย ตามมาออกงวดนี้จนได้เนาะ 69 งวดนี้แตกตรงๆ เนาะค่ะ งวดที่แล้วออก 664603 เนาะ เลขธูป งวดก่อนนี้ งวดที่15จุดธูปได้14145เลขออก856440ออก40เนาะค่ะ ไม่งั้นก็แตก2ตัวเนาะ12ธันวานี้เข้า2ตัวเนาะ3ตัวมาตัวเลขของเซียนปกรณ์5ธันวานี่ เลขธูปเนาะเข้า4เข้าเลข1กับเลข5เนาะค่ะ19เข้า19ค่ะนี่ค่ะ19แล้วก็เข้า3ตัวแต่ว่า มันไม่มา3ตัวด้วยกันมา2ตัวคือ9119เนาะค่ะ จุดวันพระขึ้น15ค่ำ แล้วก็ไปดูเนาะค่ะ จุดวันที่28พฤศจิกายนนี้ก็เข้า79เนาะค่ะเข้า79 2ตัวเข้า79ตรงๆเนาะ เลขออก679เข้า3ตัวได้แปลงเนาะค่ะแปลง9เป็น6679เลย28พฤศจิกาเนาะ ถ้าเลขธูปเนี่ยค่อนข้าง แม่นยำเนาะเลขธูปเนี่ย21พฤศจิกายนเลขธูปได้209แอดแปลงให้206เข้า2662นะคะ21พฤศจิกาเนาะ เลขธูปเข้าดีอยู่อ่ะเลขธูปอ่ะ อันนี้คือ แล้วรอดูเลขธูป ขึ้น15ค่ำอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ เลขธูป ธูปหักด้วยเนาะ10ขึ้น8ค่ำ ออก3ตัวเลยตรงๆเนาะ มาตามงวดใหม่นะคะเซียนส่งมาให้แล้ว โอ้ มาตามวันส่งท้ายปีนะคะของเซียนปกรณ์ โอ้แอดลืมให้ดูเนาะค่ะ ลืมให้ดูเลขธูปงวดที่ผ่านมา เนี่ย เลขธูปงวดที่ผ่านมา963อ่ะ963แล้วก็แตกตรงเลข9เนาะ โอ้ ใบให้ขนาดนี้เลยเนาะ963ออก369เนาะค่ะ เดี๋ยวตามต่อนะคะเซียนเดี๋ยวตามเซียนต่อเนาะ วันนี้ก็มีเลข3ตัวไปก่อนนะคะ เด่นบนล่างนะคะเด่นบนล่าง เด่นบนล่างมี3มี4มี7นะคะ ตัวแรกก็คือ73แล้วก็74นะคะ และ30นะ แล้วก็45 4ตัว7430นะคะก็สีออกดูแต่30 7430นะคะ นี่ค่ะ เลขธูปต้องรอวันพระเนอะวันพระขึ้น15ค่ำอีกรอบหนึ่ง เซียนปกรณ์วันที่ 31 ธันวา 2568 ลาวเนาะค่ะ รอบ 2 ทุ่มครึ่งหรือ 2 ทุ่ม 24 นาทีที่ออกตรงๆ เนาะ วันพุธ เด่น 3 4 7 นะคะ สองตัว 73 74 30 45 นะคะ เน้นที่ 74 30 สี่ตัวนะคะ เลขสี่ตัวคือ 7430 ก็มีเลขสี่ตัว มี 7 มี 4 มี 3 มี 0 นะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ใครกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก็ขอให้ร่ำให้รวยนะคะ ให้แตกสามตัวสองตัวด้วยข้ามโขงพรุ่งนี้รอบเย็นรอบค่ำ ขอให้โชคดีทุกๆ คนเด้อ ซื้อสลากกินแบ่งไทยลอตเตอรี่ไทยก็ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 ถูกรางวัลที่ 1 ถึง 5 สามตัวหน้าสามตัวท้ายสองตัวท้าย ขอให้ถูกทุกๆ รางวัล ขอให้ร่ำให้รวยให้เฮงเด้อคุณพ่อคุณแม่ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ